่วนเรื่องข้องกฎหมายก,ก็ยังคงต้องติดตามกันยางต่อเนื่องนะคะโดยเฉพอเรื่องข้อการชอร่อโกงพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะวันนี้สามนาทีกับอายการแผ่นดินนะคะจะเสนอตอนชอ่อโกงและชอ่อโกงประชาชนรายละเอียดจะเป็นมาเผยติดตามได้ยจากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีครับว like ันนี้กับผมนะครับมีมบ hi, ปัญหาข้อกฎหมายนะครับที่จะมานะครับพูดคุยสาหรับความผิดฐานช่โกงหรือความผิดฐานช่าโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาเมื่อผู้กระทำความผิดนะครับได้มีการกระทำความผิดนะครับในลักษณะการนำข้อมูลนะครับเป็นเท็จนะครับหรือข้อมูลลักษณะนะครับปลอมเข้าสู่นะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการนําข้อมูลต่างๆนะครับมาเข้านะครับส่งต่อมาทางนะครับ ระบบแอปพลิเคชันไลน์ส่งมาทางโทรศัพท์ทางโปรแกรม Facebook หรืออ n s t a g r กรต่างๆนะครับเมื่อ er นะครับนำมาหลอกลวงให้กับผู้เสียหายเมื่อเขาหลงเชื่อแล้วก็ได้มีการนะครับส่งมอบเงินให้กับผู้หลอกลวงไปนะครับการกระทำลักษณะนี้นะครับนอกจากจะเป็นความผิดนะครับฐานช่อโกงหรือว่าช่อโกงประชาชนแล้วแต่กรณีลแล้วนะครับโดยลักษณะของการการะทำความผิดนะครับเมื่อเป็นการการะทำความผิดฐานช่อโกงประชาชน,นแล้วนะครับก็จะทางมีลักษณะนะครับ นำเข้าข้อมูลอัมบนเทสก็จะเป็นความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์อีกนะครับความผิดของการช่าโกงกับผู้บรงประชนนั้นก็มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าผู้เสียหายนะครับเมื่อไปแจ้งความลงุกต่อเพื่อน้องร้อแล้วนะครับหากเป็นการเช่าโกงนะครับธรรมดานะครับหรือว่าเป็นความผิดเรื่องของนะครับนำข้อมูลอัมบนเทสเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับเมื่อแจ้งความลงชกแล้วนะครับ สามารถที starters, ่จะท้องคำร้องทุกได้ยอมผอมได้นะครับหากเป็น <Öz> ล <pee hvad> ักษณะของการช่อวง์ประชาชนกับความผิดตามพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการจะต้องความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับโดยมีลักษณะของการนาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อัจฉรินะครับโดยการที่น่าจะขอให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของความผิดอาญาแผ่นดินนะครับไม่สามารถที่จะท้องคำร้องทุกหรือยอมผอมได้นะครับท่านนับใดที่นะครับเป็นผู้เสียหายนะครับจากการกระทความผิดนะครับ ช่างกงก็ดีหรือช้่งอระชาชนก็ดีนะครับหรือว่าแล้วความเสียหายควรที่จะนะครับดาเนินการแจ้งความลงกทษต่อพระนงเอาสวนนะครับเพื่อทาการสืบสวนสอบสวนนะครับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษต่อไปนะครับหรือท่านควรที่จะมีการนะครับเตรียมเอกสารต่างๆเพื่อส่งให้พระนงเอาสวนนะครับเอกสารการหลอกลวงนะครับบทสนทนาต่างๆทางแอปพลิเคชันไลน์ a c e b o o k หรือ i n s t a g r a m นะครับหรือหลักฐานการโอนเงินต่างนะครับเราควรที่จะนะครับมอบให้พระนงเอาสวนได้เลยหากท่านมีปัญหา ไม่ได้รับความเป็นธร,รทางข้อกฎหมายหรือท่านต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมายท่านสามารถติดต่อสายด่วนสำนักง,งานไอาการท้งสุดได้ที่เบอร์1157ได้ครับสวัสดีครับ